โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าความดีนั้นคงทนตลอดไป พวกเราทุกคน
คุณครูมาแล้ว นักเรียนทั้งหมดตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกๆนักเรียนชั้นป สาม ป สี่ ที่น่ารักของคุณครูทุกคน วันนี้คุณครูมีหลักคุณธรรมสี่หลักนะคะ ที่จะนำมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านแล้วนักเรียนทุกคนอ่านตามคุณครูนะคะ
ค่ะ
หลักคุณธรรมที่หนึ่งความมีวินัย
ความมีวินัย
ความซื่อสัตย์สุจริต
ความซื่อสัตย์สุจริต
ความพอเพียง
ความพอเพียง
ความมีจิตสาธารณะ
ความมีจิตสาธารณะ
ค่ะนักเรียนนักเรียนก็ได้เรียนรู้ความหมายของหลักคุณธรรมที่คุณครูสอนไปแล้วนะคะดังนั้นคุณครูขอสั่งงานนะคะ ให้นักเรียนลองไปคิดดูซิลองไปนึกดูซิว่า นักเรียนเคยปฏิบัติตามหลักคุณธรรมที่คุณครูได้สอนไปไหมเช่นสมมติว่าชวกรเลือกที่จะเอาความมีวินัยลองไปคิดดูซิว่าที่ผ่านมาหนูเคยปฏิบัติตนเป็นผู้มีวินัยยังไงบ้าง ให้นักเรียนเขียนใส่สมุดมาส่งคุณครูหนึ่งหน้ากระดาษนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณครูจะรออ่านนะคะ เอาไปส่งไว้บนโต๊ะคุณครู
ค่ะ
นักเรียนคะ ความมีวินัยหมายถึง การอยู่ในระเบียบแบบแผนและข้อปฏิบัติ เราเป็นนักเรียนเราจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนนะคะ
ตื่นแต่เช้าตรงเวลาทำหน้าที่ แสนเปรมปรีมาโรงเรียนเพียรศึกษา หนูเข้าแถวรับอาหารเบิกบานอุรา ตามลำดับอย่าแซงหน้าขาดวินัย การแต่งกายถูกระเบียบดูเรียบร้อย ขยะมูลฝอยทิ้งลงถังหนูทำได้ ขึ้นและลงตามที่ครูท่านสอนไว้ มีวินัยฝังในจิตติดตามตัว
นักเรียนคะ ซื่อสัตย์สุจริตหมายถึง ผู้ที่มีความประพฤติตรงต่อเวลา ต่อหน้าที่ และต่อวิชาชีพ มีความจริงใจไม่มีความลำเอียง ไม่ทุจริตคดโกง ทั้งทางตรงและทางอ้อมนะคะ
กระเป๋าสตางค์ ใครตกอยู่หนูสงสัย รีบเก็บไปแจ้งคุณครูหาเจ้าของ เลือกหัวหน้าเลือกคนดีดูแลห้อง เขาจะต้องเป็นคนดีไม่ติดสินบน เห็นเพื่อนมีดินสอสีสดใสสวย อยากได้ด้วย อดออมเก็บเงินซื้อ กระเป๋าผอ.เงินเยอะจังไม่พลั้งมือ หนูยึดถือความซื่อสัตย์สุจริตเอ่ย
พอประมาณพอเพียงและรู้รอบ ดำริชอบทฤษฎีใหม่คำพ่อสอน ทำออมสินจากขวดไว้ใส่เงินทอน หนูหมั่นหย่อนหยอดกระปุกเพิ่มทุกวัน ยาสีฟันใช้หมดหลอดค่อยซื้อใหม่ ดินสอใช้จนหมดแท่งแล้วจึงซื้อ ใช้ชีวิตให้พอเพียงหมั่นฝึกปรือ ไม่ยึดถือศิวิไลใช่พอเพียง
นักเรียนคะ จิตสาธารณะหมายถึง จิตสำนึกที่ดีในการรู้จักหน้าที่ ความรับผิดชอบเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมค่ะ
หนูคนดีมีจิตสาธารณะ กวาดขยะตามโรงเรียนตามหมู่บ้าน เห็นคุณครูถือของหนักหนูรู้งาน หนูจัดการช่วยครูถือคือน้ำใจ ปลูกต้นไม้ ต้นกล้า ป่าชุมชน สักวันผลเติบโตยืนต้นใหญ่ สำนึกดีมีจิตช่วยด้วยน้ำใจ หนูเติบใหญ่เป็นเยาวชน คนดีจริง
โรงเรียนสุจริต โรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจ